คุณผู้ชมคะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหลักสูตรใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะผู้บัญชาการทหารบกเดินหน้าร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะสนับสนุนนักศึกษาวิชาทหารให้มีส่วนร่วมรณรงค์ สำหรับการรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ทำประชามตินะคะและอำนวยความสะดวกหน้าคูหาออกเสียงประชามติเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารร่วมขับเคลื่อนประเทศตามโรดแมพและเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติค่ะติดตามรายงานของคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบค่ะ
ทหาร ที่กองทัพบก ต้องการเราถือว่านักศึกษาวิชาทหารนั้นเป็นครอบครัวเดียวกับทหาร
ผู้บัญชาการทหารบกได้ย้ำเจตนารมณ์ของกองทัพบกระหว่างลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามประจำปีของนักศึกษาวิชาทหารที่ค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรีในการให้ความสำคัญกับนักศึกษาวิชาทหารจากรุ่นสู่รุ่นเหมือนคนในครอบครัวของกองทัพบก และขอให้นักศึกษาวิชาทหารได้มีส่วนร่วมสนับสนุนการขับเคลื่อนประเทศในช่วงสำคัญ รวมถึงการสร้างการรับรู้กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญและการทำประชามติ เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนวัยเดียวกันครอบครัวและชุมชนได้ออกไปใช้สิทธิ์แต่ไม่ใช่การโฆษณาชวนเชื่อหรือชี้นำ
คือเป็นภาพของที่เราต้องการประชาธิปไตยก็คือการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนี่เป็นก้าวแรกนะครับเป็นก้าวแรกโดยให้นักศึกษาวิชาทหารเนี่ยไปรณรงค์เพราะที่เข้ามารับการฝึกในช่วงนี้ 70,000 คนเกือบ 70,000 คนทั่วประเทศเพราะนั้นก็คูณไปเท่าไหร่นะครับว่าจะไปให้ความรู้กับประชาชนในทั่วประเทศนั่นนะในการที่จะออกมารณรงค์ในการใช้ประชามติ ในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
สถานีสร้างการรับรู้ที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนประเทศเป็นการจัดตั้งสถานีฝึกเพิ่มเติมในรูปแบบห้องเรียนให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 2-5 รวม 69,552 คนที่ร่วมฝึกภาคสนามในปีการศึกษานี้ระหว่างวันที่ 4 มกราคม ถึง 5 มีนาคม 2559 เน้นถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษาวิชาทหารทั้งงานด้านจิตอาสาการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติขั้นตอนการปฏิรูปประเทศการร่างรัฐธรรมนูญและการทำประชามติ นอกเหนือจากการฝึกภาคสนามในรูปแบบต่างๆรวมไปถึงการสร้างอุดมการณ์รักชาติและการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ หลังจากผู้บัญชาการทหารบกมอบนโยบายสนับสนุนนักศึกษาวิชาทหารมีส่วนร่วมสร้างการรับรู้กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนวัยเดียวกันในวันนี้ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้เดินทางมาพบกับนักศึกษาวิชาทหารด้วยตนเองเป็นครั้งแรกระหว่างการฝึกภาคสนามประจำปีของนักศึกษาวิชาทหาร การจัดตั้งสถานีฝึกสร้างการรับรู้ให้กับนักศึกษาวิชาทหารขึ้นเป็นครั้งแรกในการฝึกภาคสนามประจำปีได้รับความร่วมมือจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งในการอบรมครูฝึก และยังเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาวิชาทหารเมื่อต้องลงพื้นที่รณรงค์ออกเสียงการทำประชามติ รวมทั้งสนับสนุนกกต.ช่วยอำนวยความสะดวกและแนะนำประชาชนที่เดินทางออกมาใช้สิทธิทำประชามติบริเวณด้านหน้าคูหาตามความร่วมมือระหว่างกกต.และกองทัพบก
เพราะบางทีตาไม่เห็นก็ช่วยดูแบบเดียวกับลูกเสือกกตครับ ยังไม่ได้ใส่ลงไปเต็มที่ขนาดนั้นครับดูเท่าที่ได้ก่อนว่าได้ขนาดไหน ไม่ต้องทุกคูหาครับเท่าที่อาจจะอยู่ได้ ก็ต้องดูด้วยว่าเขาอยู่ในภูมิลำเนานั้น เพราะบางทีเขาเองเขามีสิทธิ์ด้วยนะครับ เขาเป็นผู้มีสิทธิ์อยู่ด้วย
การส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหารได้มีส่วนร่วมสร้างการรับรู้กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญและการทำประชามติ ยังสอดคล้องกับแนวคิดรด.จิตอาสา เพื่อให้เยาวชนเหล่านี้ได้ทำหน้าที่ทั้งในฐานะนักศึกษาวิชาทหารและพลเมืองที่ดีช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของประเทศ ดวงทิพย์เยี่ยมพบ ThaiPBS รายงาน